ดักแด้ สมัยก่อนนี่เขายกดื่มมันทั้งไหเลยนะคะทุกคน ถ้าให้แนะนำก็คือถ้าใครจะมาเที่ยวที่เชียงคานต้องมาช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ คนจะเยอะ เดินผ่านตรงนี้บ่อยมาก เพราะเป็นทางผ่านไปโรงแรม ครัวยุ้งข้าวนะคะ เรียกว่าสวยเลยทีเดียวค่ะ เป็นร้านอาหารที่มีพรมแดงให้เดินเข้าไปข้างในนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถนนคนเดินเหมือนกันสะอาดสะอ้านนะคะ ทุกคน ดอกไม้นี่เป็นพุ่มสวยเลยนะคะ ต้นไม้ แต่ว่าเราจะไม่มองเห็นแม่น้ำโขงนะคะ ก็จะมองเห็นแต่แสงไฟของฝั่งลาวอะค่ะ ตอนนี้แฟนไปห้องน้ำ คือเขา Amazing มากๆเลยนะคะทุกคน ด้านหลังของร้านอาหารเนี่ย ก็จะเป็นแม่น้ำโขงใช่ไหมคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นถนน Walking Street ซึ่งจะเป็นแบบนี้ทุกร้านทุกโรงแรมทุกร้านอาหารเลยค่ะ ในเป็นร้านอาหารนะคะ ห้องน้ำดีมากๆเลย ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะคะ และด้านหน้าก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ขายของฝากมีของฝากเยอะเลย ของขบเคี้ยวนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวผึ้งน้อยด้วย นี่แหละค่ะ ตลาดคนเดินนะคะ คนเยอะ
เป็นร้านอาหารนะคะ ดูเมนูก่อนได้ค่ะ
นี่นะคะ You want to sit here? I think you can. เนี่ย นี่ก็เป็นถนนริมฝั่งโขงนะคะ ก็จะมีร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งแฟนพี่นัทชอบตั้งแต่วันก่อนโน้นแล้วนะคะ เขาบอกว่าเขาจะมา เขาบอกก็ชอบสไตล์การแต่งร้านนั่นก็คือ แต่งร้านด้วยรถเก่าๆนะคะ ซึ่งเป็นรถยนต์รถกระบะเนี่ยค่ะ ฝรั่งชอบแบบนี้นะคะทุกคน เนี่ย เห็นไหม เป็นท้ายรถนะคะทุกคน และเขามาดัดแปลงทำเป็นที่นั่งอะค่ะ เนี่ย ได้นะคะ นี่เหมือนกันเนี่ย ท้ายรถโตโยต้านะคะ คือทั้งร้านเนี่ยประดับด้วยรถเก่าๆทั้งนั้นเลยอะค่ะ ร้านนี้คึกคักมากเลยนะคะหนึ่งคือไม่เหมือนใครนะคะ เพราะว่าใช้รถตกแต่งร้านนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือติดชายฝั่งนะคะ ติดทางเดินเลยค่ะ มีอะไรน่าสนใจเยอะแยะเลย สิ่งหนึ่งที่ทำให้พี่นัททึ่งมากๆเลย นั่นก็คือเขาเอาพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ไทย สมัยรัตนโกสินทร์ทุกพระองค์นะคะ มาแขวนตรงติดขื่อใกล้ๆหลังคานะคะ ซึ่งทำได้สวยงามและก็ลงตัวมากๆเลยทีเดียวค่ะ อันนี้ก็เป็นกระโปรงหน้ารถนะคะ เขาก็มาทำเป็นโต๊ะวางอาหารค่ะ แต่ว่าเขาก็จะวางด้วยแผ่นแก้วใสอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นริมโขงนะคะ ถัดไปเนี่ยก็เป็นริมโขงละ แต่มืด
I'm worried about them ones.
แต่ก่อนก็มีทำเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษเดี๋ยวนี้
นี่ อ๋อ
What's that?
ไม่ค่อยมีชาวต่างชาติแล้วเหรอคะหรือว่ายังไง
มีเยอะค่ะแต่ทีนี้ให้น้องทำไงเขาทำให้ผิดไง
อ๋อ อ๋อ
ทุกทีจะทำเป็นภาษาไทยข้างบนภาษาอังกฤษข้างล่าง
อ๋อค่ะ
What are they?
It's snail
ผ่านได้อยู่
I thought
หอย
อันนี้
rub, rub, <laughs> rub.
ดักแด้
Not for eating, not for eating. <laughs>
No Thai eat a lot.
Yeah, I know. I know, I've eaten them. What are they? Mussels?
Yeah, mussel.
Mussels, yeah. Oh, yummy, yummy, yummy.
<laughs>
I'd get a packet, I'd just buy a pack of them and eat them tonight for tea. Double made with prawns.
Prawn.
Yeah,
Prawn.
they're big enough to put a skewer in.
Yeah. <laughs>
Crab.
Crab เย็บนะคะภูมิปัญญาพื้นบ้าน อืม โอ้เป็นไหๆเลย สมัยก่อนนี่เขายกดื่มมันทั้งไหเลยนะคะทุกคน ว่าวันนี้เป็นเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันพุธนะคะ วันพุธนี้จะมีตลาดนัดอยู่ข้างบนใกล้ๆกับ ถนนคนเดินเชียงคานเนี่ยค่ะ จะให้แนะนำนะคะ ถ้าให้แนะนำก็คือถ้าใครจะมาเที่ยวที่เชียงคานต้องมาช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ คนจะเยอะ แต่ถ้ามาช่วง เนี่ยพี่นัทจะมาจันทร์อังคารพุธมันก็เลยออกจะเงียบๆนะคะทุกคน แต่ก็ดีนะคะ บรรยากาศดีใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ คืนนี้ก็เป็นคืนที่2แล้วนะคะ ที่เรามาเที่ยวที่เชียงคาน ก็จะมาเดินดูคนเขาช้อปปิ้งกัน เราก็ซื้อบ้างนะคะ แน่มีผีตาโขนด้วย <laughs> มีผีตาโขนยืนอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่ <laughs> เออ นู่นนะคะ คนก็ ทางนู้นคนก็เยอะอยู่นะคะน่ะ อืม 10 20ค่ะ อืม ผักดี ส้มตำลืมผัว
Every few minutes.
ทุกอย่างเป็นไม้หมดเลยไม้ เดินผ่านตรงนี้บ่อยมาก เพราะเป็นทางผ่านไปโรงแรม This one a lot to Peter เนี่ย
No more orange juice.
<laughs>